ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์แต่งงานไม่ทันตั้งตัวคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี เมถุนครับ
ด้วยข้อนี้นั้นเป็นข้อต้องระมัดระวังตัว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะไม่ทันตั้งตัวเนี่ยแปลว่า เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้วางแผน และโดยเฉพาะเรื่องของการมีบุตร ซึ่งผมเป็นห่วงต่อไปว่า ถ้าหากฝ่ายชายฝ่ายหญิงไม่พร้อมแล้วจะนำไปสู่การทำแท้งหรือการทำผิดศีลผิดธรรมที่ทำให้เป็นตราบาปของชีวิตด้วยว่าดาวพฤหัสบดีโคจรทับชะตาเกิด ดาวเจ้าเรือนภพปุตตะอยู่ในมุมที่ล่อแหลมต่อการสุ่มเสี่ยงของการตั้งครรภ์หรือการมีบุตรและนำไปสู่การแต่งงานหรือการลงเอยและที่สำคัญนะครับ ผมไม่ได้มองเฉพาะประเด็นของการที่จะต้องแต่งงานหรือลงเอย เฉพาะเรื่องท้องอย่างเดียว ยังมีบางเรื่องบางประการที่อาจจะมีเงื่อนไขหรือเหตุผลในกรณีที่เคยเจอ คุณพ่อคุณแม่ ของฝ่ายหญิง อาจจะมีเกณฑ์ป่วยหนักหรือเจ็บหนักแล้วก็บอกว่าต้องการให้ลูกได้เป็นฝาเป็นฝั่งไปก่อนที่พ่อแม่จะต้องลาลับดับสังขารไปมิฉะนั้นจะตายตาไม่หลับอย่างนี้เป็นต้นลูกก็เลยต้องรีบแต่งงาน เพื่อให้พ่อแม่สบายใจหรืออาจจะมีข้อตกลงในพินัยกรรมว่า ภายในวันที่ 20 มิถุนายนถ้าไม่แต่งงานลงเอยพินัยกรรมฉบับนี้จะเป็นโมฆะยังมีอีกหลายเหตุผลมากมายชีวิตเหมือนละครนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เรื่องนี้จะปรากฏเกิดขึ้นเด่นชัดแก่คุณที่เกิดในราศีมิถุน ก็ขอให้คุณโชคดีสมหวังสมปรารถนาในการครองรักครองรถครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์แต่งงานโดยไม่ทันตั้งตัวฟันธงครับ
ราศีที่ในช่วงนี้โชคดีเงินหล่นทับคือราศี มีคนถูกนะครับ ราศี พฤษภครับ
มันจะดีขึ้นแล้ว ไอ้นี่บ้าพลังจากไหนมาเนี่ย
เรื่องนี้มีเหตุ ว่าชาวราศีพฤษภมีทุกข์มาหลายปี แล้วส่วนใหญ่ของชาวราศีพฤษภก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมทำบุญทั้งเสนาสนะสร้างศาสนสมบัติบำรุงบิดามารดา ผมก็เห็นคนรอบตัวหลายคนทำแบบนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยทำส่งผลดีครับและประกอบกับด้วยความขยันด้วยความมุ่งมั่นเพราะกลัวว่าจะลำบากและมีทุกข์อย่างที่เคยเป็น ยอมเหนื่อยอย่างหนักสร้างทางไว้กับตัวเองอย่างมากมายแล้วถึงเวลานี้แหละครับ จึงเป็นที่มาของคำว่าโชคหล่นทับหรือเงินหล่นทับดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพุธโคจรทับชะตาเกิดของชาวราศีพฤษภ ตั้งแต่หลังสงกรานต์จนถึงต้นเดือนมิถุนายนเป็นห่วงช่วงเวลาที่ดีที่ชาวราศีพฤษภมีดาวการเงินโคจรทับเรือนชะตาเกิด 2. ดาวในเรือนการเงินคือดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าและดาวพฤหัสบดีมาจากเรือน มรณะมาจากเรือนกัมมะแปลว่าอะไร แปลว่างานที่เกิดการเปลี่ยนแปลงงานที่เกิดจากต่างประเทศงานที่คาดไม่ถึงนำมาซึ่งการเงินก้อนใหญ่ หรืออาจจะเกิดอัศจรรย์ว่างานที่เคยทำแล้วคิดว่าเจ๊งขาดทุนแล้วสินค้านั้นอยู่ในสต็อกมากมายจังหวะนี้จะมีคนต้องการสินค้านั้น ซึ่งทำให้เกิดรายได้หรือเงินก้อนใหญ่เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีพฤษภโชคดีเงินหล่นทับฟันธงครับ